โอ้ อันนี้คือ
ฝรั่งขี้นก
ฝรั่งขี้นกด่าง
ด่างใส้แดงด่างดูใบเขาดูใบเขา
โอ้ใบเขาสวยอะตกลงมันเป็นไม้ประดับหรือเป็นไม้ผล
ดูใบเขา มันเป็นไม้ประดับกินได้ถ้าแม่ปลูกไว้ใกล้ๆหน้าบ้านนี่ไม้ประดับกินได้
อ่าเอาสวยงามด้วย
เอาสวยงามด้วยดิเด้อเด้อ
ว้า ว
ตึกแล้ว
อร่อยจำได้อร่อยมากค่ะ
แล้วดูลูกมันด่างเหมือนใบเลย
อ่าอ๋อ
อ่ะลูกนี้ก็เก็บได้แล้ว
อู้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  อุ้ย
ลูกมันด่างเหมือนใบเลย
ลูกมันด่างแม่คะอันนั้นอะไรอ่ะแดงๆอ่ะ
อ๋ออันนี้แดงอโยธยาสาม นี่ฝรั่งแดงอโยธยาสามนี่กำลังออกดอก
อุ้ยมัน
อันนี้แม่ตอนกิ่งไป
แม่คะมันเคยเป็นไหมหรือมันออก
เคยเป็นเราชิมแล้วมันก่อน
เหรอ จำไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม เคยเป็นแล้วนี่กิ่งนี้เดี๋ยวจะตอนอีกสักได้สักสองต้น
อ๋อ
ตอนไปพร้อมกับนี่แล้วมันไม่ออกรากมันมันไม่ออกรากแม่ก็เลยปล่อยมันยาวไว้เหมือนเดิม
โอเค อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไว้รอกินผล